มเว้ย ยี่สิบทับยี่สิบ คิดว่า turn ต่อไปน่าจะชนะ ถ้าเขาไม่ยอมแพ้ก่อนเนาะ ยี่สิบทับยี่สิบ สังเวย creature ยี่สิบ ปัง Victory สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องบูมหอยอีกแล้วนะครับ วันนี้ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Magic the Gathering Arena กันนะครับ วันนี้ผมมี Quake ดองไว้ทั้งสาม Quake นะ เยอะมากเลย มีเล่นสีเขียว สีสีฟ้า สีเขียว สีขาว สีดำ แล้วก็สีแดง Quake ดองเนี่ย เยอะมากเลย เดี๋ยวผมปรับเสียงนิดนึงนะแป๊บนึง โอเค มาดู deck กันดีกว่า วันนี้ผมว่าผมจะเล่น deck สี เขียว ขาวแล้วก็แดง deck นี้จะเป็น deck ออร่า นะ มาดูกันทีละใบเป็นออร่าหมายถึง หมายถึงว่าเป็น enchantment ประเภทออร่าที่เสริมสมรรถภาพ ให้กับ creature ของเรา เช่น อันนี้เป็น enchantment aura อันนี้พอแปะกับ creature เรามันก็จะบวก สี่บวกสี่เนาะ แล้วก็เมื่อไหร่ที่ตายก็จะ create บูฟสองสอง คือจะเป็นประมาณเนี้ย อ่า อันนี้ก็เป็นออร่า อันนี้เมื่อ enchant กับ creature ของเราเนี่ย ก็จะ delete สี่ damage to target creature หรือ planeswalker อันนี้ก็เป็นออร่าอีกอันนึง อันนี้พอ ใส่กับ creature ของเราก็จะทำการเลือกโจมตีศัตรูได้หนึ่งตัวที่เราที่ไม่ใช่ของเราอ่ะ don't you don't control อันนี้โหด เพราะว่าบวกพลังทั้ง ยี่สิบทับยี่สิบ อันนี้เป็นตัวแปรเลย เพราะว่าเราจะมาเล่น combo กับใบนี้ อ่า ใบนี้เนี่ย เมื่อสังเวย creature ของเราเนี่ย จะ delete damage เท่ากับพลัง ของ creature ตัวนั้นเนี่ย คิดดูว่าบวกไป ยี่สิบ สังเวยของเราแล้วก็ยิง damage ไป ยี่สิบ เนี่ย แพ้เลยนะ <laughs> life point นี้แค่ ยี่สิบ ทีเดียวแพ้เลยนะ โอเค นอกนั้นก็จะมีพวก creature ที่เกี่ยวกับ ลด cost aura ตัวนี้ Flying หนึ่ง สอง ลด cost aura หนึ่ง อันนี้เป็น creature ค่าไล่สอง สาม สาม ค่าไล่น้อยแต่พลังเยอะ ตัวนี้เนี่ย มีความสามารถก็คือจ่ายค่าไล่ให้สองเนี่ยจะเป็นอมตะ และเมื่อตัวนี้ตายเนี่ยมันก็จะกลายตัวมันจะกลายเป็นออร่าแล้วก็มาแปะให้กับ creature ของเรา แล้วก็มีความสามารถเดียวกัน ตัวนี้เป็น Human Shaman ตีเร็ว เมื่อไหร่ที่ตัวนี้ลงสนามเนี่ยเขาจะเอาออร่าที่อยู่ใน graveyard มาแปะตัวเองนะ ก็อันนี้เอาไว้เอาไว้ดึงออร่าที่ที่เสียแล้วขึ้นขึ้นในสนาม ตัวนี้เป็น Human Warrior ตัวนี้เนี่ยเอาไว้จั่วการ์ด คือเมื่อไหร่ที่เรามี Enchantment ลงสนามเนี่ย ตัวนี้จะบวกพลังหนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งเม็ด แล้วก็จะได้จั่วการ์ดอีกหนึ่งใบ เมื่อที่ตัวนี้เมื่อตัวนี้ลงสนามเนี่ยก็จะจะดึงออร่าจากใน deck เราขึ้นมือได้ เลือกดึงได้ แล้วเมื่อไหร่ที่ออร่า attach กับ creature ของเราเนี่ย ตัวนี้จะ create token creature human soldier หนึ่งหนึ่งมาหนึ่งตัว ตัวนี้ทำให้เอฟเฟกต์ออร่าค่อนข้างเก่งขึ้น เพราะว่าตัวนี้จะทำให้ออร่าของเราเนี่ยตีเป็น double strike นะ แล้วก็เป็น Planeswalker ค่ายสี่ ตัวนี้เอาไว้ดึง search ออร่าจากจากในจากในเจนแดง deck อะขึ้นมา แล้วก็เอฟเฟกของมันก็คือมัน Return Aura Creature you graveyard Battlefield ก็เอาไว้ดึงออร่าที่เราไม่ได้ใช้ หรือที่เสียไปแล้วในสุสานเนี่ย ลงสนามมา อันนี้ก็เป็น land สามสี ประมาณนี้ เล่นสามสีนี่มันจะค่อนข้างที่จะยากหน่อย เพราะว่าสีมันเยอะ แต่ว่ามันก็จะได้ความน่าตื่นเต้น มาเราลง land สีขาวมาก่อน ลง creature มาหนึ่งตัว หนึ่งทับสอง น่าจะโดนยิง โดนยิงแน่ๆ ไม่โดนเว้ย ลง creature มาหนึ่งตัว หนึ่งทับสามอ่า ตีดีไหมหรอ ตีดีวะ จ่ายหนึ่งสังเวยตัวเอง ดีดเมจทูตามพลัง เก็บไปก่อนหนึ่งเม็ด มีแลนอยู่สี่ใบ อืมค่อนข้างดีเลยนะเนี่ย เราบล็อกตัวนี้ดีกว่าเนาะ เหลือสิบสอง ลง Enchantment ไปหนึ่งตัว เราเอาสักตัวหนึ่งตัวนี้ดีกว่า เก็บไว้บล็อก เราเหลือไลท์สิบสองต้องเก็บไว้บล็อกก่อน แอคทีฟสามทับหนึ่ง ตัวนี้บล็อกตัวนี้ไหวอยู่ ตัวนี้บล็อกตัวนี้ดีกว่า บวกพลังห้าทับหนึ่ง เราลงตัวนี้มาหนึ่งใบ แล้วก็ เรา ใส่ตัวนี้ไปก่อน เราเหลือแปด เราตีไปหนึ่งที่ เราแลสีขาว คือเราโดนเยอะช่วงแรกอ่ะเพราะว่าเด็กเรามันช้า แต่เขา เขาอัดเราไม่ลงก็กูดกูดเกมก็กูดเกมเว้ย ยี่สิบทับยี่สิบ คิดว่า turn ต่อไปน่าจะชนะถ้าเขาไม่ยอมแพ้ก่อนเนาะ ยี่สิบทับยี่สิบ ตีไปอีกหนึ่ง แล้วก็ ผ่านก่อน ตีเร็ว สามทับหนึ่ง สังเวย creature ยี่สิบ ปัง Victory ปิดเกมไปอย่างสวยงามนะครับวันนี้จริงๆ deck เนี้ยเล่นค่อนข้างยากเนาะ ก็ถ้าแนะนำก็อย่าไปจับใน deck เนี้ย กว่าจะ มันก็ก็เล่นยากอะแต่ว่ามันก็เล่นได้โอเค วันนี้ จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ